ซอมบี้หรือเปล่าแต่เราไม่มีอะไรไปสู้เลยอ่ะ โหมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหเดินสี่ขามานู่นเลย โอ้ยบอสนั่นน่ะบอสบอสบอส โอ้ยกระสุนเราจะพอไหมเนี่ย ชนเลยชนชนให้หมดชนชนนี่ชนชน ขับสู้เลย ขับสู้เลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม BoyKubz อีกเช่นเคยและเราอยู่ใน map Mad Road จากประสบการณ์เนี่ย จะเป็นการขับรถหนีอะไรหรือเปล่าเราต้องลองเข้าไปดูนะ เดี๋ยวเราลองเล่นดูเลย เป็นยังไง Mad Road เนี่ยมาเริ่มแรกโอ้โหมุมกล้องก็ เราต้องทำอะไร อันนี้ หยิบมาก่อนเติมน้ำมัน เติมเติมเติมให้หมด โอเค แล้วโหเราไม่ต้องประกอบรถใช่ไหมเนี่ย เรา อ๋อใส่กันชนเหรอ มาเลย มาถึงก็จะให้ขับรถเลย เครื่องแรงซะด้วยขับไปไหนเนี่ย ไป ตามถนนไปนะครับ เริ่มเลยเหรอเนี่ย ไม่ให้เตรียมตัวอะไรเลยโอ้โหได้ชน ออกไปด้วย ไปเลยโอ้โหข้างหน้านั้นมี ซอมบี้หรือเปล่าแต่มันไม่มีอะไรไปสู้เลยอ่ะ โหมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหเดินสี่ขามานู่นเลย ไปก่อนดีกว่า มีทางแยกแล้วเนี่ย ตรงไปก่อนเผื่อเจออะไรดีๆ ชนเลยชนชนแล้วรถเรามันมีพังไหมเนี่ยแต่ว่าน้ำมันจะหมดเลยด้วยนะเนี่ย เราเอาไงดี จอดหาของก่อนดีกว่าน้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ โอเคเรา เดินไปหาของเตรียมขวานไว้โอ้ยแล้วจะเอาปืนมายิงเรา จะเอาปืนมายิงเราอย่างนั้นอะไรเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่คิดว่าเราจะสู้ไม่ได้ นี่แน่ คนหรือปืนหรือจะมาสู้ขวาน ก็มาเหอะ ก็มาเหอะ มาเลยมานี่ นี่ตายได้ด้วยขวานเราใส่เกราะเท่แค่ไหนก็แพ้เต่า นี่เลยดรอปของอะไรหรือเปล่า โหปืน เก็บปืนได้ด้วย สวยเลยงานนี้นะเนี่ย มีใครมาหรือเปล่า ใครมากล้าลองดี โอ้โหมืดละมืดละ มืดละมืดละมืดละ ยิงคนก่อนยิงคนก่อนจังหวะนี้ โอ้โหทุกคนเยอะนะเนี่ยมันค่ายกักกันอะไรหรือเปล่า หาของเลย มืดอย่างนี้จะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยมีน้ำมัน2อันละ ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัว ว่าเราจะ น้ำมันหมดอีก อุ้ยทำไมหมาหอนเนี่ย มีโอ้ กล่องสมบัติอะไรหรือเปล่า อ้าว เมื่อกี้อ้าวเห็นของ หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ อ้าว สรุปผมเจออะไรไหม ผมว่าผมเจอนะเมื่อกี้มันมีปืนเต็มเลยอะแล้วมันหายไปไหนไม่รู้เนี่ย ก่อนออก เก็บเลยดีกว่า นี่ก็โอ้ยอะไรเนี่ย ล้อรถเหรอ ใช่ไหม เราเปลี่ยนล้อรถได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูสิ เปลี่ยนแค่ล้อรถ1อัน เอามา แล้วก็เก็บยางมาใส่ นี่เลย แล้วก็เอาน้ำมันไปเติม นี่เติมเติมเติม น้ำมันเก็บได้30ลิตร เติมให้หมดเลย แล้วมีล้อรถใหม่ข้างเดียว ไปเลยดีกว่า อย่ามัวเสียเวลา โอ้ตรงนี้เหมือนจะเจอ ค่ายกักกันอะไรอีกหรือเปล่า มีของดีไหมเนี่ย แวะดีไหมทุกคน อย่างเราไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว แวะเลยชิวๆยิงเลย มีใครโอ้โหเยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ยมันมีฟ้าผ่าตรงนู้นด้วย มาผ่าหัวเราหรือเปล่า โอ้โหรีบเข้าบ้านเลยรีบเข้าบ้านเลยอย่างนี้ ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ตรงนี้ซอมบี้1ตัวซอมบี้1ตัว เก็บกระสุนด้วย โอเคมี อะไรเนี่ยมีของไปเก็บไปขายเต็มเลยนะ ก็อุ้ยบ้านตรงนู้น เก็บน้ำมันไปก่อนดีกว่ามีล้อรถเท่ๆด้วยแล้วนี่คืออะไรเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาทั้งคนมาทั้งซอมบี้ ล้อรถสุดเท่2อันพอดี เรียบร้อยเลยเปลี่ยน2อันพอดี โอเค ล้อรถเนี่ยเราไม่ใช้นะทิ้งไปเลย แล้วก็มาแต่งรถด้วย แท่งไฟ กับอันนี้เหรอ วางได้ไหม กดตัว R วางนี่ไง หนามแหลม แล้วเราก็วางตรงนี้เป็นที่กันของร่วงดีกว่า เรียบร้อย ไป พร้อมเดินทาง ไปเลย ข้างหน้าจะเจออะไรเนี่ย เป็นค่ายอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ขอไปเคลียร์ ขอไปเคลียร์ ข้างหน้า เตรียมปืน มาให้หมดมาให้หมดมาให้หมด นี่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  เปลี่ยนกระสุนก่อน เหลือใครบ้าง โอ้ยบอสนั่นน่ะบอสบอสบอส โอ้ยกระสุนเราจะพอไหมเนี่ย ยิงก่อนยิงก่อน ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วโอ้โหบอส นึกว่ามีแต่พวกนี้มาสู้บอสโอ้โหได้เพชรมา1ก้อนด้วย ขอขับรถไปจอดก่อนสิ ยาง เหมือนยางจะต้องเปลี่ยนด้วยหรือเปล่าเกมนี้ โอเค นี่น่าจะจุด safe zone เดี๋ยวเราเก็บยางไว้ด้วยเยอะๆเลย นี่อะไรเงิน มา โอ้ย ของอัปเกรดรถ ของอัปเกรดรถ มีปืนด้วย อ่ะเก็บไว้อีกกระบอกหนึ่ง นี่ไงเรามี2ข้างพอดีเลยอันนี้ เรียบร้อย รถเรา เป็นไงทุกคน สวยไหม สุดยอด มี prop ให้เรียบร้อยไป ออกเดินทาง ไหนดูซิว่าเราจะเอาของไปขายได้ที่ไหน นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาของไปขาย เรามีของมาขาย มีกี่อย่างเนี่ยเอามาอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ย แย่แล้ว มา ขายเลย ขายอันนี้เลย460แล้วก็ เหมือนเราเคยเอารูปมานี่ไงนี่ไง เดี๋ยวเอารูปไปขายอีก โอเคโหรูปแพงเนี่ย แล้วก็แวะซื้อ น่าจะมีกระสุนหรือเปล่า นี่ไง กระสุนซื้อเลย ตอนนี้ยังไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือ กระสุนนั่นเอง มา ซื้อจนเงินหมดตอนนี้ พอหรือเปล่าไม่รู้ ขอไปก่อน ขอไปก่อนแล้วกัน โอ้โหยางรถยนต์จะไม่ไหวละยางรถยนต์ งั้นเดี๋ยวเรา แวะตรงนี้แล้ว แวะพักเติมน้ำมันเปลี่ยนยางรถยนต์ดีกว่า ก็แวะยิงคนสักหน่อยแวะยิงกันสักหน่อย มาจากไหนก็ไม่รู้ โอเคไป ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนโอ้อะไรนั่นละหมาเหรอ หมามาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็โดนรถชนกระเด็นกระดอนไม่เข็ดอีก เดี๋ยวนะทุกคนรู้สึกว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันมีซอมบี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเรารีบ เอาของไปเก็บก่อนดีกว่า เปลี่ยนข้างหน้าไปเลย ไป อ๋อเดี๋ยวเติมน้ำมัน มาสัก3อันแล้วกันน่าจะพอ โอเค เติมอีก สุดท้ายหรือเปล่า โอเค เรียบร้อย ออกเดินทางได้ จุด กำจัดบอส โอเคเรา จอดรถตรงนี้ก่อนได้ไหม หรือชนเลย ชนเลยชนชนให้หมดชนชนนี่ชนชน ขับสู้เลย ขับสู้เลย ชนชน แล้วเราก็ยิงต่อ บอสนี่แหละสู้ยากสุด บอสนี่แหละ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โหปืน ใช้ปืนนี้ดีกว่า ยิงเราอีกแล้ว กำจัดลูกสมุนก่อน โอเค ยิงบอสยิงบอส อุ้ยกระสุนจะหมดอ่ะทำไงดี แย่แล้วเตรียมกระสุนมาไม่พอ น่าจะพออยู่แต่ว่าโอเค เราก็เก็บรอบหน้าเดี๋ยวเราไปซื้อกระสุนมาเยอะๆเลย นี้ขายครับอุ้ยนี้ขายครับ เอาเงินไปซื้อกระสุนเลย ได้ไม่ต้องแวะที่ไหน ซื้อเลย ซื้อไม่พอเอาสัก500 1,000เรารวยอยู่แล้ว ขายปืนทองทีนึง รวยมากตอนนี้ โอเค ซื้อจนเงินหมด โอเค เหมือนจะเจอทาง เหมือนจะเจอทางทำไมทางมันแวบวับอย่างนั้น โอเค เจอแล้วครับทาง สู้บอส ไหนดูซิ สเต็ปเดิมชนเลย นี่ชนก่อนชน นี่ชนหนึ่งรอบ โหจริงๆเรา ไม่ต้องลงไปสู้ก็ได้เนี่ย ขับไปชนเลย ง่ายกว่าเยอะ ยังไงยังไงยังไง โอ้โหโอ้โห นี่แน่ นี่แน่ ลงไปเลยดีกว่า ลงไปเลยดีกว่า ตายไหมตายไหม โอ้โหโอ้โหซอมบี้ก็มาซอมบี้ก็มาทหารก็ต้องสู้ เราเล็ง นี่แน่นี่แน่เดี๋ยวเข้าไปเล็งข้างในก่อนแล้วกัน พวกมีปืนเนี่ย ต้องกำจัดก่อน กับซอมบี้ด้วยโอ้โหอะไรเนี่ยหมาก็มาหมาก็มา อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวทำไมบอสยืนนิ่งยืนนิ่งอย่างนี้ก็ยิงเลยดิ ยิงเลยยิงยิงยิง โหเลือดเยอะแน่รอบนี้ เลือดเยอะเกินไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรกระสุนเราก็เยอะเหมือนกัน ยิงเลยยืนนิ่งอย่างนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เอายางไป2อันไว้เผื่อ โอ้โหมีปืน อย่างนี้ อย่างนี้ดีเลยดีที่เราไม่ซื้อ ยังไงข้างหน้าทางข้างหน้า หรือว่าทางข้างหน้าเป็นทางแค่ขายของหรือเปล่าแต่เราไม่รู้ว่าทางออกจริงๆอ่ะเราต้องสู้กับอะไรนะ เนี่ยเพราะว่าข้างหน้าตรงเนี้ยไปถึงมันก็ยังไม่ใช่จุดที่เราจะต้องออกอ่ะ เรามีของขายไหม เราไม่มีอะไรมาขายเลยอ่ะ ยังไม่ต้องเลยรอบนี้ไม่เอา เราจะผ่านอยู่แล้ว เป็นยังไงไปตายเอาดับหน้า อ๋อนี่ไงเรา โอ้โหเรายิงตรงนี้เลยไม่ต้องให้คนมายิงนะเนี่ย โอ้โหเราเยอะไปไหมเนี่ย ไปเลยไปเลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวใช้ปืนรถเนี่ยแหละยิง ไม่ต้องลงไปยิงเอง โอ้โหเยอะไปปะ ยิงก่อนเดี๋ยวมาขวางทางเราอีก โอเคไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย นี่ไง เฮลิคอปเตอร์มารับเราแล้วเฮลิคอปเตอร์มารับเราแล้ว โอเค โอเค มารับผมด้วย อ๋อนี่คือจบแล้วใช่ไหมเนี่ย จบแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อนึกว่าจะมี cutscene ปีนเฮลิคอปเตอร์ไปไหน เรารอดใน9วัน ฆ่าไป69ตัว โอ้โห แวะฆ่าไป69ตัวใช้เวลานานขนาดนี้ แต่ก็สนุกมากเลยทุกคน ยังไงเข้ามาลองได้นะครับที่ Mad Road ที่ที่เราสามารถยิงปืนได้จากบนรถด้วย อย่างเท่ บอกเลยว่าสนุกมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู ก็ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ วันนี้พี่เต่าขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ รักนะจุ๊บ ลุย มีหมาป่าซัดกระเด็น โอ้โห แล้วกระเด็นไปไหนนั่นน่ะ กระเด็นไม่หยุดด้วยทุกคนดู